อ่านี่รายงานอีกหนึ่งคลิปนะครับอ่า หนึ่งคลิปนะครับ ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าชาร้อยไร่นะร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดชาร้อยเอ็ดนะครับ อ่าสวยมากครับนี่ครับ ไร่ชา ไร่ชานะครับ รายงานจากไร่ชานะครับอ่า นี่ครับ ตัวเก่งของผมครับ หาลุยเมื่อคืนนี้พักที่ดอยแม่สลองครับ อากาศกำลังดีครับ นี่ครับ เจ้าเขา ขายของครับ นี่ครับ นี่คลิปหนึ่งนะครับ ตรงชาร้อยเอ็ดครับผม บรรยากาศนี่ครับคือต้นชานะฮะ สมัยก่อนนี่สิบกว่าปีไม่แบบนี้ครับ ไม่มีแล้วครับมีแต่ มีแต่เขานะครับ แต่อยู่นี้ เป็นเมืองจีน เป็น ชาวชุมชนของคนจีนนะครับ ที่ดอยแม่สลอง ครับ อาหาร มันโถ ขาหมูมันโถก็เจ้าเดิมตรงหน้าคุ้มนายพลนะครับ ร้านเดิมตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ อร่อยครับ ครับ สวยนะครับ ผมขี้เกียจเดินครับ มันคือที่มันเป็นเนินเป็นอะไรเงี้ย เดินลำบากครับ ก็เลย เอาแค่นี้ครับ เอาแค่พอมองเห็นนะครับ มาสวย นี่ก็มีที่พักรถให้นะครับ มีที่พักด้วยนะครับ ก็ จบรายงานแค่นี้ก่อนนะครับ รายงาน สดจากดอยแม่สลองนะครับ